สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ คำสอนในพุทธศาสนานะครับ หาเงิน นะครับกับหิวเงินไม่เหมือนกันนะครับ หาแสงกับหิวแสงไม่เหมือนกันนะครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยทำด้วยธรรมนะอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยทำด้วยตัณหา วันนี้เราจะมาชวนคุยกันในยุคสมัยที่สื่อดิจิทัลนะสื่อออนไลน์นะเฟื่องฟู ความสำคัญนะครับของการใช้สื่อดิจิทัลสื่อออนไลน์เนี่ยนะครับมันเป็นเพียงเครื่องมือนะครับ นะที่เราจะใช้ในการขยายการทำความดีหรือการทำความชั่วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นที่มาชวนคุยกัน คือสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะสื่อดิจิทัลนะการสื่อสารต่างๆเนี่ยนะความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี นะถือว่าเป็นเครื่องมือนะครับที่จะขยายในการทำความดีหรือความชั่วของมนุษย์เท่านั้นนะใครที่รู้จักใช้สื่อต่างๆ ไปในการทำความดีขยายความดีนะก็จะได้บุญกุศลใหญ่ นะใครที่เอาสื่อต่างๆนะไปทำความชั่วขยายความชั่ว ก็ได้บาปใหญ่เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นพวกเครื่องไม้เครื่องมือนะอุปกรณ์สื่อสาร นะครับในยุคออนไลน์ดิจิตอลนี้นะจึงเปรียบเสมือนว่า นะมันเป็นเครื่องมือนะการขยายนะเท่านั้นเองนะครับ มันหาเงินกับหิวเงินเนี่ยไม่เหมือนกัน อย่างผมเนี่ยทำงานหาเงินนะเพราะว่าเป็นหน้าที่นะหน้าที่ของชาวบ้านฆราวาสนะที่ต้องทำงานหาเงิน ต้องเลี้ยงชีพตนเองและครอบครัว นะต้องหาทรัพย์สินต้องรู้จักบริหารจัดการทรัพย์สิน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราหาเงินเนี่ยเรียกว่าเราทำด้วยธรรมธรรมะนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราหิวเงินนะครับว่าหิวเงินเหมือนกับมันอาการเหมือนหิวโหยอ่ะ นะมันคืออยากได้นะมันอยากได้เงินเยอะๆแต่ว่าอยากได้ไปทำไม มันไม่ใช่แค่เลี้ยงดูตนเองและครอบครัว มันหิวเงินอยากได้เงินเยอะเพื่อไปใช้ในการเสพบริโภคเยอะๆมากๆนะเช่นไปกินเยอะๆกินหรูๆนะครับใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะเที่ยวฟุ่มเฟือยนะครับ นะก็คือทำให้เกิดอัตลักษณ์ตัวตนนะที่รู้สึกว่ามีคนติดตามเยอะๆนะจากความหรูหราฟู่ฟ้าฟุ่มเฟือยนะครับอย่างเงี้ยเป็นต้น ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่า หิวเงิน นั่นคือทำด้วยตัณหา ต้องแยกให้ออกนะครับระหว่างหาเงินกับหิวเงิน นะครับ มันก็คือเกี่ยวข้องกับเงินเหมือนกัน นะแต่สิ่งหนึ่งท่านทำด้วยธรรมะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในอริยมรรคมีองค์แปดประการสัมมาชีวะนะครับเป็นชาวบ้านฆราวาสต้องไปหาเงินนะครับ นะแต่เราไม่ได้หิวเงินไม่ได้หิวโหยนะหาทรัพย์สินเงินทองมากๆนะเพื่อไปกินอวดโชว์ นะครับนะไปเติมตัณหาเรา นะทำตามตัณหาเรา นะอยากกินอยากเที่ยวอยากเล่นอยากโชว์อยากอวดอยากหรูหราฟู่ฟ้าฟุ่มเฟือย นะเพื่ออวดตัวเอง ไอ้นั่นก็เรียกว่าหิวเงิน ส่วนหาแสงกับหิวแสงก็ไม่เหมือนกันนะ อย่างเวลาผมทำช่องเนี่ยคือผมต้องเข้าหาแสงนะ เพราะว่าสื่อโซเชียลออนไลน์ดิจิตอลมันคือความจำเป็นในยุคนี้ ซึ่งมันต้องใช้ความเร็วแสงนั่นเอง นะความเร็วของการสื่อสารส่งออกไป เขาเรียกว่าหาแสงนะใช้เครื่องมือของแสงในการขยายการทำความดี นะในการให้นะไม่ว่าจะเป็นวิทยาทานธรรมทาน นะครับให้ความรู้นะสิ่งต่างๆเหล่านี้เราทำไปแล้วเรามีความสุขนะความสุขนี้ก็คือบุญที่ปัจจุบันเลยถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเราหาแสง นะทำด้วยธรรมแต่ถ้าเกิดเราหิวแสงล่ะหิวแสงแปลว่า นะเราอยากเด่นอยากดังอยากโด่ง วิถีทางไหนก็ได้นะทำคอนเทนต์แปลกๆประหลาดนะถึงแม้จะหมิ่นเหม่ศีลธรรมนะครับสุ่มเสี่ยงกับการผิดกฎหมายอะไรก็ทำนะคอนเทนต์ต่างๆเพื่อความโดดเด่นดัง ลักษณะแบบนี้แล้วทำตามตัณหาทำด้วยตัณหา ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าหิวแสง นะแยกประเด็นนะครับเพราะฉะนั้นหาแสงกับหิวแสงไม่เหมือนกัน หาแสงคือทำด้วยธรรมทำด้วยปัญญา นะเราจำเป็นต้องใช้สื่อออนไลน์สื่อโซเชียลในการขยายบุญกุศลความดีออกไป นะครับอย่างการเผยแผ่ธรรมอย่างเงี้ยนะเป็นต้น นะการเผยแผ่ทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนพุทธเจ้านี่เป็นต้น จึงเล่าสู่กันฟังนะแยกแยะให้ออกสำหรับคนที่ไม่เคยภาวนาก็ฝึกฝนภาวนาตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ